สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน กรณีนะครับที่นักฟุตบอลทีมบุรีรัมย์นะครับยืนถ่ายรูปหน้าปราสาท นะครับตามข่าวระบุบอกว่าเป็น ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ซึ่งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ก็ยังไม่จบครับก็ยังพูดคุยกันนะครับ พูดคุยกันตามเพจต่างๆนะครับว่า เขมรเองเนี่ยหรือว่ากัมพูชาเองเนี่ยนะครับ ไม่เคารพนะครับต่ออธิปไตยของไทย และวันนี้เองครับตอนนี้นะครับ ไทยได้เรียกนะครับยกระดับนะครับ ในการเรียกนะครับทูตไทยกลับประเทศแล้วครับแล้วก็ขับนะครับนายฮุนซาเรือนนะครับ เอกอัครราชทูตกัมพูชากลับประเทศไปเรียบร้อยแล้ว และไทยเดินเกมรุกในการที่จะนะครับชี้แจงนะครับให้กับบรรดา เอกอัครราชทูตทั่วโลกนะครับได้ทราบเกี่ยวข้องกับเรื่องการที่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ประชาชนไทยหลายคนก็คงรอคอยนะครับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามข่าวกันต่อไป สำหรับทีมชาติไทยชุดU23 ปีของเรานะครับ วันนี้ได้ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับหลังจบการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม โดยเตรียมการพบกับอินโดนีเซียรุ่นU23 ในศึกชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน ในวันที่ 25 กรกฎาคมเวลา 20 นาฬิกาคือวันศุกร์นี้นะครับ ที่สนามเกโลราบุงกาโนสเตเดียมนะครับ ถ่ายทอดสดทาง True Vision Now AIS Play ไทยรัฐทีวีและ BG Sport นะครับ วันนี้ทั้งวันครับ มีข่าววิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวข้องกับนักเตะชุดU23 ของเราออกมาอย่างมากเลย ถ้าจะกลับเรียนตามความจริงนะครับว่าผมเองเนี่ย ดูการแข่งขันระหว่างไทยU23 กับ เมียนมาเนี่ยผมก็รู้สึก ธรรมดาธรรมดานะ ผมไม่รู้สึกผิดหวังอะไรนะผมรู้สึกปกติ นะครับแต่นะครับก็มีอาการ ไม่สบายใจนะครับอยู่พอสมควรแล้วก็เหมือนเพื่อนหลายๆคนนะครับมีอาการเครียดในการชม และวันนี้นะครับก็มีกระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์ออกมานะครับ บางทีนะมีหลายๆช่องทางที่เป็นเพจนะครับหรือว่าเป็น กระดานข่าวต่างๆหรือเป็นช่อง YouTube ที่ นะครับรู้สึกผิดหวังนะครับได้แสดงออกมาอย่างมากพอสมควรเพราะว่านะครับU23 เนี่ยถือว่าเป็นได้หรือฟางเส้นสุดท้ายแล้วนะครับ ของระบบทีมชาติไทยนะที่เราล้มเหลวมาตั้งU17 U20 ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยก็รอดแหล่ไม่รอดแหล่แล้วเนี่ยเป็นความหวังสุดท้ายคือU23 ด้วยการเปลี่ยนโค้ชมาเป็นโค้ชไทยเราคือโค้ชวังเนี่ย เมื่อผลการแข่งขันออกมาเสมอและฟอร์มการเล่นนะครับ ไม่ได้มาตรฐานทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก และในเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่เห็นทางออก นะครับเป็นความผิดหวังนะเป็นความสิ้นหวัง แต่นะครับในช่องภคินชาแนลของผมเนี่ยผมพูดมาหลายคลิปแล้วเพื่อนคงจะเห็นทางออกที่ผมพูดนะ ว่าเราจะต้องใช้นะครับนักเตะ 80% จากยุโรปมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เราทันทีครับ เหมือนทีมชาติญี่ปุ่นเขาทำอ่ะ นะครับ เชื่อมโยงกับ continuity 4 ข้อทำให้เกิด การสร้างทีมชาติชุดใหญ่ให้ดีที่สุด แยกขาดออกจากการพัฒนาเยาวชน จากนั้นนะครับ แรงกระตุ้นนี้มันจะไปกระตุ้นนักเตะเยาวชนเราทุกรุ่น อย่างที่ผมพูดว่านักเตะเหล่านี้นะที่เรามามึนงงกันตอนนี้ว่า นะครับ ที่โดนโจมตีหนักตอนนี้นะ เกี่ยวความผิดหวังในฝีเท้าของนักเตะอย่างเสกสรรราตรีพันธมิตรประพันธ์และนะครับยศกรบุรพา ซึ่งนักเตะทั้ง3คนเนี่ยเคยขึ้นชุดใหญ่มาแล้ว นะครับ และมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมมาเล่นU23แล้วฝีเท้าเล่นได้แค่นี้ ทำไมไม่สร้างความเปลี่ยนแปลง แบบนี้ถ้าไปเจอทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ 25 หรือวันศุกร์นี้เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติชุดU23นะ สิ่งที่เราฟังมาสิ่งที่เราเห็นมานะ เราไม่ได้รับคำตอบในการแก้ไขหรือที่มาที่ไปอย่างชัดเจน มันจึงเกิดการนะครับกระแสนะครับที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสูงถึงนักเตะ นะครับทีมนี้โดยเฉพาะนักเตะที่เคยขึ้นชุดใหญ่มาแล้ว ผมบอกแล้วครับ ผมกราบเรียนไปแล้วว่านักเตะดังกล่าวหลายๆคนเนี่ย ยังไม่สมควรจะขึ้นชุดใหญ่กันเลย ผมคิดว่ามากกว่าครึ่งทีมตอนนี้ทีมชาติชุดใหญ่ยังไม่ควรจะขึ้นมาชุดใหญ่ นะครับที่นั่งนี้นะ ที่นั่งในชุดใหญ่ตอนนี้เนี่ย ควรจะเป็นของนักเตะระดับสตาร์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแบงค์นิโก้ในระดับเกรดนี้ตัดเกรดเหล่านี้ขึ้นไป นะครับโจนาธานเข็มดี บวกกับนักเตะที่มาจากยุโรปเท่านั้นครับอีก 70-80% นะ ที่เหลือเนี่ยยังไม่สมควรขึ้นชุดใหญ่สักคน เราทำผิดพลาดไปแล้วครับ ต้องมีคนพูดนะต้องมีคนบอกนะว่าเราทำผิดพลาดไปแล้วโดยการดึงนักเตะที่ยังไม่สมควรขึ้นชุดใหญ่ขึ้นมามากมายเต็มทีม ทำให้เราคิดว่านักเตะที่ขึ้นไปชุดใหญ่แล้วนะครับ เมื่อกลับมาเล่นU23ควรจะมีฝีเท้าดีกว่านี้อันนี้เราฝืนธรรมชาติ ถ้าไปในเวที่ผมพูดจะเข้าใจแจ่มชัดทุกอย่างเลยว่า ทำไมเด็กอินโดนีเซียนะ ทำไมดูเขามีความแข็งแกร่งมากกว่าเด็กเราทั้งๆที่ระดับฝีเท้าก็ไม่ห่างกัน อินโดใช้ตัวลูกครึ่งลูกเสี้ยวของเขานะเข้ามาเสริมทีม 2-3 ตัว แต่นักเตะอินโดที่อยู่ในทีมอายุ23มันทำให้เขาเก่งขึ้นกว่าเดิม เพราะอะไรครับเพราะทีมชาติชุดใหญ่เขาเป็นทีมโปรครับ เรื่องนี้นะไม่เชื่อผมนะก็เรื่องของคุณนะแต่ผมบอกมาหลายคลิปแล้วว่า ถ้าทีมชาติชุดใหญ่เป็นทีมโปรมาจากยุโรป 80% หรืออินโดนีเซียเขาใช้เกือบ 100% ในทีมของเขามาจากฮอลแลนด์นะ มันไปกระตุ้น passion เยาวชนของเขาทั้งชาติครับ และมันไปกระตุ้นแฟนบอลให้มาเต็มสนามตลอดไม่ว่าจะรุ่นไหนยูไหนของอินโดแข่งเนี่ย สนามนะครับจะเกือบเต็มตลอด นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซียครับ ถ้าเราต้องการที่จะพลิกฟื้นขึ้นตอนนี้นะ ผมจะบอกวิธีง่ายๆเลย ข้อที่หนึ่งนักเตะที่โปรไฟล์ยังไม่ถึงเนี่ย นะครับ ให้ลงมาเล่นU23นะครับ หรือยังไม่ให้ติด นักเตะภายในของเราให้ติดเฉพาะนักเตะอย่างแบงค์นะครับ นักเตะอย่างนิโก้ เจ้าเช็ค พีเจ นะครับ โจนาธานเข็มดี เบนเดวิด นักเตะกลุ่มเหล่านี้เนี่ย ที่มีฝีเท้าออกไปในทิศทางที่ นะครับ สามารถแข่งขันกับเอเชียหรือยุโรปได้เนี่ย พอจะเป็นไปได้สงวนไว้ แล้วเราต้องรีบเรียกนักเตะจากยุโรปเราเข้ามาให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นจูดเบล นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพีรวัตรฟินบาว เอราวันกาดิเย่ซินวาแม็กเซส เอเดสคอกมานะครับ สกอตคอนสเตเบิล หลายๆคนครับในรายชื่อที่ผม list ลงมาเนี่ย ซึ่งเป็นนักเตะที่เราจะต้องเอามาได้แล้วครับเพราะเราเตรียมการเพื่อฟุตบอลโลกปี 2030 แล้วฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยจะเปลี่ยนไปทันทีพบชมเชื่อว่านะ นักเตะอย่างนิโก้แบงค์เนี่ยสามารถปรับเข้าสไตล์ยุโรปได้ทันที เช็คก็ปรับได้ทันที นิโคลัสมิเกลสันนะครับไม่มีปัญหาครับนิโก้เขาเล่นอยู่ในยุโรปอยู่แล้วนะครับ โจนาธานเข็มดีปรับได้ทันที นักเตะ 90%จะปรับได้ทั้งหมดในสไตล์ใหม่ของการเล่น และต้องใช้โค้ชที่มีระดับสูงพอสมควรที่สามารถดำเนินเกมในระดับสากลได้นะ พูดไปแอนโทนีฮอดสันก็สามารถทำได้ อิชิก็สามารถทำได้ หรือแม้กระทั่งโค้ชไทยนะ ผมคิดว่านะซิโก้เกียรติศักดิ์เสนีเมืองก็สามารถทำได้ แต่เราต้องเด็ดขาดนะว่า จะต้องทำแบบนี้ไปตลอดสำหรับชุดใหญ่ห้ามนะครับลดนะครับเลเวลลงมาดึงนักเตะนะครับที่ยังไม่มีดีกรีสูงพอขึ้นติดทีมชาติอีกเด็ดขาด และไม่ต้องมาสนใจทีมเยาวชน ทีมเยาวชนเพื่อการพัฒนาเท่านั้น เพื่อการแข็งแกร่งในระดับทัวร์นาเมนต์ของเยาวชนแต่ละรุ่นเท่านั้นครับ ถ้าเราทำแบบนี้ทันทีคุณไม่ต้องไปทำอย่างอื่นให้มันยุ่งยากเลย ทำอย่างนี้แหละสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้คิดขึ้นเองครับ มันเป็นวิถี ใน quaternity ของ Japan Way ครับที่เขาประสบความสำเร็จถึงระดับโลกแล้ว เพียงเท่านี้เราไม่ต้องมานั่งวิพากษ์วิจารณ์นักเตะนะครับที่อยู่U23ตอนนี้เลย การที่เราดึงเอราวันกาดิเย่ นะครับมาติดU23เป็นความผิดครั้งร้ายแรงที่สุด มันทำให้เกิดนะครับการหลงทางครั้งยิ่งใหญ่ และมันทำให้passion ของนักเตะที่มาจากยุโรปเสียไป จุดนี้เราต้องเลิกกระทำเด็ดขาด นะครับ ญี่ปุ่นตอนนี้เขาสร้างฟุตบอลโลกนักเตะที่จะไปฟุตบอลโลกปี 2030 ไว้แล้วครับ อายุประมาณนี้แหละ อายุประมาณเอราวัน นะครับ อายุประมาณพีรวัตรฟินบาวนี่แหละ เขาสร้างเด็กรุ่นนี้แหละ ที่เด็กเขาเนี่ยอยู่ในยุโรปตอนนี้เขาดึงมาเป็นทีมแล้วครับ แล้วก็ทีมชุดที่จะแข่งฟุตบอลโลกปี 2026 คือปีหน้าก็อีกชุดหนึ่งครับ อันนั้นเป็นชุดของมิโตมะ ชุดของคูโบะครับ ชุดนี้อายุตั้งแต่ 25 ปีถึง 30 กว่าปี เขาเตรียมไว้สำหรับฟุตบอลโลกปีหน้าแล้ว และที่สำคัญญี่ปุ่นเตรียมฟุตบอลโลกปี 2030 เขาเตรียมทีมไว้เรียบร้อยแล้วครับ โดยนักเตะ 80% จากยุโรปครับ มันเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วครับ ถ้าเรายังดื้อรั้นนะครับ ในการที่จะใช้นักเตะภายในเราอยู่เนี่ย ผมบอกไปเลยครับว่าตอนนี้ทรงบอลของเราเนี่ยไม่มีตั้งแต่ U17 ขึ้นมาเลยจนถึง U20 U23 และถ้า passion บริเวณชุดใหญ่เราเสียไปอีกนะ เล่นหล่อๆแหละๆนะ ดึงนักเตะมั่วขึ้นมาติดทีมชาติกันอีกเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าบอลไทยเราจะพังทันที จะสู้ไม่ได้แม้ประเทศเพื่อนบ้านนะ จุดนี้จะต้องดำเนินการได้แล้วครับ ผมพูดนะเป็นรายการเดียวในประเทศไทย ที่พูดถึงความผิดหวังนะ ความเสียใจกับความผิดพลาดและความล้มเหลวของทีมไทยทุกชุดตอนนี้ แต่ผมมีทางออกให้ท่านอย่างแจ่มชัด และเป็นทางออกตามหลักการของ Japan Way ด้วย เป็นหลักการสากลที่สามารถทำทีมชาติไทยเราไปสู่ระดับเอเชียได้ทันที พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ทันที แต่ถ้าท่านปล่อยเฉยนะเมินเฉยไม่ยอมทำนะครับ ใน way ที่มันถูกต้องตามหลักสากลนี้ ผมไม่รู้ว่าความเสียหายจะเกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยมากขนาดไหนในปีนี้และปีหน้าตอนปลายปีเนี่ย ผมนึกภาพไม่ออก ถ้ายังจะดันต่อไปเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับ ผมไม่ไปไหนหรอก ผมจะให้กำลังใจไปเรื่อยๆนี่แหละ มันจะเลวร้ายมันจะแย่แค่ไหน ผมจะคอยหาช่องทางที่พอเป็นไปได้ในการพูดในรายการผมเพื่อแนะนำว่าควรจะทำแบบนี้แบบนี้ ผมไม่ได้เก่ง ผมไม่ได้เก่งกว่าท่านหรือใคร แต่ผมนะครับเดินถูกทางนะ พูดได้ง่ายว่านะครับ ทางด้านสติทางด้านสมาธิผมยังไม่หายไปไหน ในขณะที่ทุกท่านที่เดินในเวการพัฒนา เพื่อที่จะนำเด็กไปติดทีมชุดใหญ่ตอนนี้กำลังมึนงงกันทั้งประเทศนะครับ ว่าU23เป็นแบบนี้เราทำไงเรา คิดไม่ออกจะทำแบบไหนล่ะ มันหมดแล้วนี่ครับ คุณจะดึงเด็กที่ไหนมาติดทีมชาติทีเนี้ยเพราะมันมีอยู่แค่เนี้ย และสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมอิงมาจากนะครับ Quaternity 4ข้อของ Japan Way ซึ่งมันเป็นความจริงที่มันบังตามาโดยตลอดที่เราคิดผิดมาตลอดเนี่ย ผมก็เลยไม่หลงทางอ่ะนะครับ แล้วผมจะรอดูว่ามันจะแก้ยังไงได้บ้าง และผมเชื่อว่าในเวที่ท่านเนี่ยพยายามจะผลิตเด็กขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่แบบดั้งเดิมเนี่ย มันจะถึงทางตันดูแล้วมันจะเร็วกว่าที่ผมคิด ทางตันดังกล่าวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นภายในปลายปีนี้เผลอๆจะก่อนซีเกมด้วย ในวันที่ทีมชาติไทยเราพลาด และฟางเส้นสุดท้ายนะครับทีมชาติชุดใหญ่เราพลาด อาจจะไปแพ้ไชนีสไทเปหรือเสมอสักแมตช์หนึ่งอ่ะ ตรงนั้นก็วินาศสันตโลแล้วล่ะครับ เพราะมันจะตกรอบเอเชียแน่นอน และฟางเส้นสุดท้ายที่มันจะขาดผึงเลยอ่ะ โดยที่นะครับตัวใครตัวมันเลยไม่รู้จะทำไงก็ตอนที่เราไม่สามารถจะเป็นแชมป์ซีเกมได้ปลายปีเนี่ย ทุกอย่างมันจะวินาศสันตโลครับ จากนั้นไม่ต้องไปพูดถึงว่าแมตช์ที่เหลือที่เราจะต้องแข่งกับศรีลังกา ทีมชุดใหญ่เราแข่งกับศรีลังกาและแมตช์ที่เราต้องต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเนี่ย มันจะพังพินาศไปขนาดไหนเพราะว่าเราตกรอบแล้ว ดูไม่จืดเลยครับบอลไทยอ่ะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ ท่านเห็นอนาคตตรงไหนบ้างครับ แต่ถ้าวันนี้เราเรียกทีมโปรมาทันทีนะ อาจจะได้ซินวาแม็กเซสมาคนหนึ่งเอราวันมาคนหนึ่งฟินนี่พิรวัตรฟินบาวมาคนหนึ่ง อาจจะได้นะครับสคอกมานะครับหรือสกอตคอนสเตเบิลมาอีกคนหนึ่ง อย่างน้อยนะบวกกับนิโก้บวกกับแบงค์มันจะเกิดการเคลื่อนไหวนะครับค่อนข้างจะรุนแรง ในมุมบวก จะทำให้ฟุตบอลเราสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งจากนั้นเราก็เรียกเฟลิกซ์พาสเคเรียกจูดเบลมาครับ เรียกมาเรื่อยๆจนสามารถมีนักเตะเหล่านี้นะอยู่ในทีมเราเนี่ยประมาณ 70-80% บวกเข้ากับนักเตะชั้นยอดของไทย รักษาวินัยตรงนี้นะครับเหมือนกันกับตอนนี้ประเทศเราเนี่ยกำลังเป็นต้มยำกุ้งนะบริษัทผมเคยผ่านต้มยำกุ้งนะครับผมจะบอกให้อะ ผมทำบริษัทตอนพ.ศ. 2541เนี่ยบริษัทผมโดนต้มยำกุ้งตอนนั้นผมอายุยังน้อยอะ ผมเจอวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วครับ และตอนนั้นIMF เข้ามานะเข้ามายื่นข้อเสนอให้เราทำแบบนั้นแบบนี้ โครงการผมล้มลงนะครับ จนผมต้องไปตระเวนนะครับใช้หนี้เขาตั้งหลายล้านบาทนะครับในปีนั้นเนี่ย ลูกผมก็ยังเล็กๆนะเพิ่งเกิด นะครับ2540 41ยังจำได้ดีครับ ผมเพิ่งอายุยังไม่ถึง30ปีครับ20กว่าปีตอนนั้นแต่ผมเป็นเจ้าของกิจการแล้วนะครับ ผมล้มในรุ่นเดียวกันกับคุณศิริวัฒน์นะครับศิริวัฒน์แซนด์วิชอะไรที่พวกคุณคุยกันนั่นแหละผมทำธุรกิจรุ่นนั้นแหละ แต่หัวใจคนมันแข็งแกร่งครับผมลุกฟื้นขึ้นมาใหม่2รอบ3รอบกับวิกฤตมาเจอวิกฤตการประท้วงเสื้อแดงปีผมจำปีไม่ได้อีกรอบหนึ่งอ่ะ ตอนนั้นผมอยู่กับบริษัทใหญ่ผมทำเอาบริษัทผมทำกับบริษัทใหญ่นะที่กรุงเทพ นะครับตอนที่วุ่นวายอยู่ แถวหลักสี่นะ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเจอมาหมดแล้วครับ ในวิกฤตต้มยำกุ้งนะมันต้องปฏิบัติตามกฎของ IMF นะครับในยุคผมจำไม่ผิดนะในยุค นายกชวนหลีกภัยอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันนานมากแต่ลูกคนแรกผมเกิดนะพ.ศ. 2541เนี่ย บริษัทผมล้มครับ มันไม่สามารถทำอะไรได้เลย และตอนนี้มันเป็นสถานการณ์คล้ายๆกันเนี่ยฟองสบู่แตก ฟองสบู่กำลังแตกครับฟุตบอลไทยอ่ะ ถ้าผมบอกว่าวินัยในการที่แก้ไขเนี่ยมันไม่ใช่การใช้หนี้ IMF นะ แต่เราสามารถพลิกวิกฤตที่ฟุตบอลเรากำลังนะครับล้มเหลวอ่ะผมไม่ใช้คำพูดแรงกว่านี้ ในทุกรุ่นแบบนี้ที่มันไม่เคยเป็นมาก่อนเนี่ย มันสามารถพลิกขึ้นเป็นโอกาสได้ทันทีด้วยการทำทีมโปรครับ ต้องทำเดี๋ยวนี้ด้วย นะครับ ก่อนที่เราจะไปพลาดท่าไม่ได้ถ้วยนะครับไม่ได้ถ้วยคิงคัพ และเราจะไปพลาดท่าเสมอหรือแพ้นะครับในการแข่งขันในแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือก และเราจะไปพลาดถ้วยซีเกมอีกตรงนั้นนะวินาศครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะ passion เด็กเราไม่เหลือเลยตอนนี้ ทุกรุ่นครับ เราต้องกระตุกตรงนี้ขึ้นมาทันทีด้วยความกล้าหาญนะครับ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เราไม่ทำเนี่ยมันกู้วิกฤตไม่ได้นะครับ เราจะไปรอแอนโทนีฮัดสันไปทำอัตลักษณ์ปีหน้าเนี่ยจบเฮเลยครับมันไม่ทันแล้ว แล้วเวที่ว่าไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้หลักการออกมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ แต่หลักการของผมเนี่ยมันมีคอร์ทเนจี้มันมีเกี่ยวกับเรื่องพีระมิด2ยอดทุกอย่างมันครบองค์ประกอบอะไรที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นหลักการของทีมชาติญี่ปุ่นที่เข้าไปบอลโลกครับที่เข้าไปอยู่ในระดับโลกแล้ว ปี 2022 เนี่ยเขาสามารถชนะเยอรมันในฟุตบอลโลกไปแล้วครับ2-1เขาทำได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำทีมโปรทันทีครับ ไม่ได้พูดน้ำมั่วเพื่ออยากชนะนะแต่มันเป็นเหตุผลที่สำคัญอย่างมากที่จะกอบกู้ฟุตบอลไทยในชั่วโมงนี้ครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดมั่นบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดมั่นบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนาทานเคมบีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ อินเตอร์เนชั่นแนลคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเปิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร